วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ Car Mechanic Simulator 2021 ถ้าจำไม่ผิดนะ และเราก็ได้คันนี้มาแล้ว น่าจะ โคเวตมั้ง โคเวตตัวเก่าอ่ะ ปี19อะไรสักอย่าง นั่นแหละ ไปได้มาจากร้านขายซากรถ นี่ เราได้ปลดล็อกมาแล้วนี่ ร้านขายซากรถ มา คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมก็มาเดินเล่นๆ แล้วก็มาเจอรถ แล้วก็กดดู 9,000 เห็นไหม นี่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นรถ ค่ายดังสามพยางค์ มั้ง เฮ้ย อะไรวะ ในนี้มีอะไร โอ้ย มีซากอะไรเต็มไปหมดเลย นั่นแหละ แล้วก็มาหากองอะไรอะไรพวกนี้ เฮ้ย มัน Rican Muscle V8 เฮ้ย ราคาเท่าไหร่เนาะ เมนูนี่ 7,000 ซื้อดีไหม ตังมีอยู่ 16,000 ผลานตังไปเยอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> ชอบ ช่วงนี้ชอบกระบะ เอ้ย ไม่ใช่ชอบกระบะ ชอบรถอเมริกัน เนี่ย มาเดินดูตามลานเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันซื้อไม่ได้ มันเป็นขยะเป็นกอง เอามา เอาไว้หาอะไร ถ้าเกิดเป็นคันอย่างนี้ซื้อได้นี่ อันนี้ซื้อได้ 7,200 ปี 1998 แน่นอนครับ มันคือ Ford เอ้ย ขึ้นกองดินไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ เฮ้ย <laughs> เจออีกแล้ว <laughs> หมื่นเดียว นี่ เจออีกแล้ว แต่ตัวที่เราเอามาสภาพดีกว่านี้ <laughs> ไม่ใช่สภาพดีกว่านี้หรอก ของครบกว่านี้ ดูดิ นี่แหละเราซื้อรุ่นนี้มา พาเดินชมกองขยะ มีอะไรอีกที่เรายังไม่เจอ นี่ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็มีคันนี้ รถอะไรอ่ะ รถอะไรอ่ะ ดูดิ โอ้ สวยนะ ราคา 6,000 ไม่เอา ตังค์จะหมดแล้ว มีอยู่ 16,000 เอง หาตังค์ก่อน โอเคกลับไปกาลาดกันกลับมาแล้วและแน่นอนครับ ลืมบอกก็ปลดล็อกมาเยอะแล้วนี่เราขยายห้องเราเคลียร์รถบัสเพราะว่าเราขยายห้อง ทุกอย่างถูกจัดเป็นที่เป็นทาง เห็นไงนี่มีแท่นยกเครื่องด้วย ข้างบนนี่เราได้ทำการขยายห้อง นี่คือเหตุผลที่ตังหายไป <laughs> มีห้องเก็บของด้วยนี่ห้องเก็บของยังไม่มีของอะไรให้เก็บ นี่ไม่มีของอะไรให้เก็บเลย แล้วก็มีโต๊ะ repair ไม่มีอะไรให้ repair เหมือนกัน นี่ แล้วก็นี่เอาไว้ทำเครื่องยกเครื่องมาใส่ตัวนี้ได้ ไอ้โต๊ะ repair นี่ ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อันนี้เอาไว้ย้ายของ จัดโน่นนี่นั่น เห็นไหม จัดพื้นมีลายหมากรุกอะไรเนี่ยได้หมด ค่อยมาทำกัน อ่ะจะไปไหนแล้ววะลืมอ๋อใช่เราจะออกไปข้างหลังได้ลายหมากรุกมาแล้ว นั่นแหละ จะไปสนใจนี่ห้องอะไรอ่ะห้องน้ำเหรอไม่ใช่ แล้วเราก็ มีห้องนี้ เอาไว้ เคาะ ทำอะไรสักอย่างกับงานอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันช่างเถอะ แล้วก็ เปิด เราได้ห้องทำสีมาแล้ว นี่ห้องทำสี นี่ยังไงนี่อุปกรณ์ทำสีเรานี่ ไม่มีงานให้ทำเห็นไหมนี่สี เลือกได้ แล้วก็หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วได้มาแค่นี้แหละ อันนี้น่าจะเป็นอะไรต่อเดี๋ยวค่อยรอตอนขยายตอนนี้เงินมีแค่นี้ เปิดกลับมา <laughs> พื้นมันจะตาลายเกินไปเปล่า เอ้ยเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราได้ทำการซื้อมาเยอะละ ปลดล็อกไปหลายอย่างละ เดี๋ยวขอ แก้พื้นกันแก้พื้นบันไดอยู่ไหน กลับมาสีเดียวกันโอเค นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแล้วแต่โซนเหรอ อ๋อมันจัดได้หลายโซนนะเนาะ ช่างมัน มาพื้นกลับเป็นเหมือนเดิมแต่ตาลายโอเค รับรถภารกิจกันดีกว่ารถ Story Order ก็คือคันนี้ แล้ว story งานหนักอยู่แล้วเข้าข้างในเลย มีแต่เรื่องพวกรถ story เปิดฝากระโปรงขึ้นมา เช็คของในตัวมีอะไรบ้างไม่มีอะไรโอเคพร้อมทำงานอุ้ยเครื่องสวย เหมือนจะไม่มีปัญหากับเครื่องนะน่าจะปัญหา body ล้วนๆเลยดูท่าทางแล้วอะ เห็นปะ เช็คกัน โอ้โห สวยภายนอก ภายในเละเป็นโจ๊กทำสีเหรอ รถเดิมมันสีอะไรอะ มีรูปรถไหม รถเดิมสีน้ำตาลเข้ม โอเคมาเริ่มภารกิจกันดีกว่า เอ้ยไม่มีอะไรมากวันนี้ภารกิจง่ายๆเลย ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมอะลืมแล้วเมื่อกี้เพิ่งอ่านนี่ว่า ใช่ถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนกล่องโอเคยกรถได้ งานไม่เยอะงานไม่เยอะ ไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลย โอเคเสร็จ แล้วก็เริ่มปฏิบัติการซ่อม มาร์กแล้วก็ถอด แล้วก็ข้างหน้ามีแค่อย่างเดียวด้วย โอ้โห สบายเลยทีนี้ไปล้อหลังล้วนๆเลยทีนี้โอ้โห ไปทำอะไรมาเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวมาร์กก่อน มาร์กแล้วก็ถอด โอ้โหเละเป็นโจ๊กทุกชิ้นเลยมาร์กแล้วก็ถอด เหมือนรถจุ่มน้ำอยู่ข้างนึงอะ เหลือเชื่อมี ลูกปืนล้อดีอยู่อันเดียว <laughs> ที่เหลือพัง มันต้องซื้อบูทด้วยอ่ะน่าจะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต้องถอดเยอะอยู่นะเนี่ยงั้นเอาบูทออกไปก่อน โอเคเมื่อกี้นี้เรามาร์กไปแล้ว ก็อันนี้ แล้วก็ ถอดโช้คไม่ต้องมาร์กโช้คยังดีอยู่ แล้วก็ตัวนี้ ต้องถอดอันนี้ก่อน แล้วก็ถอดบูท กี่เรา mark ไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่นี่ไง แล้วก็ถอด ครบโอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็ มาซื้อของแล้วคลิกขวานี่ไปที่ iPad เดี๋ยวนี้สร้าง iPad กันแล้วซื้อของแป๊บ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เรามีโต๊ะ repair นี่ว่า repair กันดีกว่า repair ไหนได้บ้างอะ ได้2อย่างเอง แล้วของที่ repair ได้คือของที่ไม่ต้องใช้ด้วย ลูกค้าไม่ได้สั่งถ้าเป็นรถตัวเองก็ทำไปแล้ว ต้องซื้อของอยู่ดีนี่แหละ มาเมื่อกี้ลืมบอกเรามีเครื่องนี่ เครื่องเจียจานเบรก เห็นไหม เราได้ซื้อมาแล้ว แล้วก็ repair อีกแล้ว ไม่รี ลูกค้าไม่ได้สั่ง โอเคประกอบท้ายกันเลย เดี๋ยวจะไปงานช้างเรื่อง ไอ้นั่นอีก งานช้างเรื่องไอ้ body มัน mark ไม่ได้ นี่อันนี้ใส่บูทของได ไม่รู้จะต้องใส่อันไหนก่อนใส่ให้มันมั่วๆไป มันต้องถูกสักอันเนี่ย เดี๋ยวมันก็เสร็จใส่ไปเถอะใจเย็นๆแล้วค่อยๆใส่ จะสังเกตว่าเราหมุนน็อตได้เร็วขึ้นแล้วนะเราอัปเดตมาแล้ว ผ้าเบรก เฮ้ยโชคสีทอง แล้วก็เดี๋ยวมีภารกิจเราต้องเปลี่ยน body ที่มันเสีย แล้วก็ ใส่ลูกปืนล้อกัน แล้วก็ใส่เพลาหลัง แกนเพลาเอาใส่ล้อเอ้ยล้อใส่ไม่ได้ล้อยังไม่ได้ ทำการใส่กับแม็กเครื่องหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ ใส่เข้า หมุนให้มันเร็วๆหน่อย ทวง แค่นี้เหรอ ของใหม่ไม่ต้องทวงเยอะ ของใหม่นิดๆหน่อยๆก็พอ เสร็จ เช็คทุกอย่างเหลือแค่ น้ำมันเครื่อง เฮ้ยง่ายว่ะนี้ง่ายว่ะ แล้วอันนี้ เปลี่ยนบอดี้ มีถ่ายน้ำมันเครื่อง ทำสี ก็เปลี่ยนน้ำระบบภายใน โอเค เสร็จแล้วเอารถลงได้ ปัญหาไม่เยอะปัญหาไม่เยอะ แล้วก็ เช็คดูว่าถ่ายอะไรบ้าง น้ำมันเครื่องแน่ๆหนึ่งอย่าง คูแลนต์ดูดออก แล้วก็เติมน้ำโอเค ไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้นี่ คือคูแลนต์ดูดออก โอเคแล้วก็เติม แล้วก็เหลือแค่น้ำกับน้ำมันเครื่อง ร้านนี้ใจดีล้นๆไปเลย แล้วก็เติมน้ำ โอเคแล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง เครื่องมันสวยดีนะ ชอบจัง V8 ชอบรถเล็กๆแล้วใส่เครื่องใหญ่ๆ <laughs> ชอบความไม่เข้ากัน ชอบแบบเอา Mazda Familia ตัวเล็กๆแล้วก็ใส่เครื่องแบบ Big Box V8 แล้วก็มี Supercharge จมูกบานๆขึ้นมา โอ้โหโคตรจะเท่ <laughs> ชอบอะไรแผลงๆอ่ะเช็คถูกโอเคนี่หมดแล้ว อันนี้ดับนี่คือเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว แล้วทำสีกับ body อันนี้ ใช่ ทั้งหมดมันมี5อัน ครบไหม อะไรอะอะไรเต็มตัวเราไปหมดอะ1 2 2 3 4 5 แค่นี้นะ เฮ้ย repair ได้ป่าวะ ตัว repair ดีกว่า repair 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 ไม่ได้เหรอ repair ไม่ได้อะ repair ไม่ได้อะ repair ไม่ได้ ต้องซื้ออย่างเดียว โถ่เอ้ย ฉันจะมาที่นี่ทำไม ฉันคลิกได้นี่ว่า ผิดคัน คัน แล้วก็ใส่กลับเข้าไป นั่นน่ะ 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 อ่ะ ครบ เอ้ย เดี๋ยว ไฟนะ ไฟนะ ไฟหน้า แล้วก็เช็ค ครบทุกอย่าง สเปรย์ขา ทำสีเหรอ ทำสีเหรอ เอาทำสี ไปห้องทำสี มันทำสีได้เลยเหรอ เอาสีอะไรล่ะ พี่น้อง ถูกไหม สีขาว เออ ถูก ส่งงานกัน ส่งงาน ส่งงาน เออ ได้เป็นหมื่น ไปเกาะเป็นกำ โถเอ้ย จะอวดอูใหม่ซะหน่อย นี่ ชิบหายก็ทำสีตังจะหมด ทำสีไม่เป็น โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้มันแปลกๆว่ะ ไปละ บายจ้า